สุดลำบากไม่มีแรงแม้ขยับ ปัจจุบัน พล พลากร อดีตพระเอกดาวพระศุกร์ พล พลากร เป็นผู้มีปัญหาสุขภาพติดเตียงเดินไม่ได้ พร้อมวอนผู้ใจบุญบริจาคช่วยเหลือ หลังมีข่าวว่าได้ประสบเหตุล้มลงเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้คุณพล พลากรกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงพบคุณอัศวิน รัตนประชาหรืออาตึง ดาราอาวุโสวัย 79 ปีพี่ชาย พร้อมคุณวันเย็นบำรุงกิจน้องสาว คอยดูแลอาการมีปัญหาสุขภาพของคุณพล พลากรอย่างใกล้ชิด ขณะที่คุณพล พลากรกำลังรับการรักษาอาการมีปัญหาสุขภาพด้วยวิธีแพทย์แผนไทย โดยการประคบตามร่างกายด้วยยาสมุนไพรพื้นบ้าน สำหรับพล พลากรเป็นอดีตพระเอกหนังทั้งจอแก้วและจอหนัง ที่ดังเป็นดาราระดับแนวหน้าจากละครทีวีเรื่องดาวพระศุกร์ในยุคแรก ที่แสดงกับดาราสาวชื่อดังในยุคนั้นอย่างมลฤดียมาภัย และแสดงภาพยนตร์กว่า 30 เรื่อง โดยคุณพล พลากรเป็นน้องชายของดาราชื่อดังอีกท่านคือคุณอัศวิน รัตนประชาหรืออาตึง ปัจจุบันพล พลากรต้องทนกับสภาพที่ไม่สามารถขยับตัวเองได้ นอกจากมือที่ขยับได้เพียงเล็กน้อยมากว่าสัปดาห์ และคุณวันเย็นบำรุงกิจน้องสาวที่มาคอยดูแลหาหมอพื้นบ้านนำสมุนไพรมาประคบ เพื่อหวังให้หายจากโรคอัมพฤกษ์จากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ หลังประสบเหตุล้มลงจากการเดินไปเก็บยอดอ่อนของมะขามมาทำเป็นแกงส้มที่ชื่นชอบ คุณอัศวินเล่าว่า ตอนคุณโยอยู่ในช่วงอายุใกล้ 60 ปีเกิดมีอาการวูบและล้มลง เนื่องจากเส้นในสมองอุดตัน แต่ด้วยความไม่รู้เรื่องหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอจากการล้มและการรับประทานอาหารที่ขาดหลักโภชนาการ เพราะคุณโยชอบทานปลาหมึกเป็นอย่างมาก เรียกว่าพบปลาหมึกที่ไหนก็ต้องรับประทานทันที จนแฟนๆภาพยนตร์ที่รู้ก็จะหาปลาหมึกมาฝาก จนเกิดคอเลสเตอรอลไปอุดตันในเส้นเลือด และได้พยายามรักษาจนอาการดีขึ้น แต่การทรงตัวไม่ดีเท่าที่ควร จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณโยเกิดอยากทานแกงส้มใบมะขามอ่อน จึงเดินออกไปเก็บใบอ่อนมะขามและประสบเหตุล้มลง หลังจากประสบเหตุล้มลงครั้งแรกและร่างกายไม่แข็งแรง แต่ยังคงสู้ชีวิตด้วยการตระเวนออกขายเครื่องกรองน้ำดื่ม และเป็นตัวแทนขายสินค้าตามบ้าน ส่วนในสิ่งที่ครอบครัวคุณพล พลากร เริ่มเข้าวงการบันเทิงโดยคุณสายพินจินดานุช โดยเริ่มจากภาพยนตร์ทางโทรทัศน์เรื่องหมอผี ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล แต่เล่นไปได้เพียง 11 ตอนก็หยุดไป